สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ SATEL Channel คลิปนี้ จะมาแนะนำนะครับ การตั้งค่า จานดาวเทียมนะครับ ให้กับกล่อง จะเป็นกล่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องรุ่น S2 HD นะครับ เมื่อเราซื้อกล่องมาใหม่นะครับ มันก็จะยังไม่สามารถรับชมได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะต้องทำการติดตั้งจานใหม่นะครับ เท่านั้นนะครับ ถ้าหากมีจานปกติอยู่แล้วไม่ต้องมาทำตามขั้นตอนนี้นะครับ สามารถนำมาต่อกับจานที่ใช้ได้อยู่นะครับ กล่องก็จะสามารถ OTA เองได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องมาทำตามคลิปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ลองกดโอเคดูนะครับ มันก็จะมีช่องประมาณ1ถึง36นะครับ แล้วก็ช่อง 222 นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำนำกล่องนี้มาติดตั้งกับจาน KU-Band นะครับ เราก็ไปที่ช่องหมายเลข 222 นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ มันก็ขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ต่อจานใด ๆ ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ลองกดปุ่ม Info ดูนะครับ กด Info เข้าไปก็จะ เห็นว่ายังไม่มี ความแรงแล้วก็คุณภาพสัญญาณนะครับ แต่ความถี่มันถูกต้องนะครับ 12729 เวอร์นะครับ symbol rate 30,000 นะครับ เราจะต้อง ต่อจานดาวเทียมนะครับ เสียบสาย LNB เข้าไปนะครับ ถ้าหากจานที่ยังไม่ได้ติดตั้งไว้นะครับ ก็จะไม่มีคุณภาพสัญญาณนะครับ แต่ตัวที่ผมทดลองนี้ผม ต่อกับจาน KU-Band ชนิด Universal ที่ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็จะมีคุณภาพขึ้นนะครับผม พอเราต่อ จานระบบ KU-Band ที่เป็น Universal LNB เข้าไปนะครับ ก็จะมีความแรงและคุณภาพขึ้นนะครับ ถ้าหากไม่ขึ้นนะครับ ถ้าหากคุณภาพไม่ขึ้นต้องทำการปรับหน้าจาน ให้ได้คุณภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองถอดปลั๊กเสียบใหม่นะครับ เครื่องก็จะ OTA ให้แล้วก็จะสามารถรับชมได้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอน ติดตั้งจานนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำการ เซตค่าตั้งค่า LNB ให้ถูกต้องนะครับ จริงๆตัวนี้ไม่ต้องทำนะครับ ถ้าจานปกติครับผม ก็กด เมนูเข้าไปเลยครับ เป็นการตั้งค่าจานดาวเทียมนะครับ รหัสก็จะเป็น 04 ตัวนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ในหน้าเมนูนะครับ ให้เลื่อนมาที่ การติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ ก็ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ กดโอเค ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีดาวเทียม 1 กับ 2 นะครับ ของเราจะเซต ดาวเทียมไทยคม K นะครับ กดไปทางกดโอเคแล้วก็กดไปทางขวามือนะครับ เลื่อนแถบสีเหลืองมานะครับ ตรง LNB Frequency นะครับผม เราก็กด โอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าให้เป็น Universal นะครับ 9750-10600 กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้ค่าที่ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเราตั้ง LNB เป็นชนิด Universal แล้วเราก็กด ปุ่ม Exit ออกนะครับ ถ้าเราต้องการบันทึกค่านี้เราก็เลื่อนมาตรงคำว่าตกลงครับ เราก็กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะบันทึกค่านี้เข้าไปนะครับผม ทีนี้ก็ทำการปรับหน้าจานครับ ให้ได้คุณภาพสูงสุดนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับผม หลังจากนั้นก็ลองถอดปลั๊กเสียบใหม่ดูนะครับ เมื่อเครื่องมันเจอความถี่ OTA นะครับ มันก็จะทำการอัปเกรดให้ อัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะขึ้นที่หมายเลข 42 นะครับผม กด Info ดูนะครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชั่น อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น 248 KU นะครับ วันที่บันทึกรายการก็ วันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2563 ครับ จะได้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ ก็ลองกดโอเคเข้าไปนะครับ ก็จะมีช่องต่างๆ ครบหมดแล้วนะครับ ก็ เลข สุดท้ายจะเป็น 445 นะครับ เลขสุดท้ายนะครับ เลข 1 ก็จะเป็นช่อง 5 นะครับ ช่องเลข 3 ก็จะเป็นไทย PBS นะครับ ก็สามารถ รับชมได้ครบแล้วนะครับ แต่แนะนำการ ตั้งค่า Manual OTA นะครับ ก็กดเมนูครับ มาที่ เครื่องมือนะครับ รูปเครื่องมือนะครับ กดโอเคเข้าไปครับผม ก็มาตั้งที่ อัปเกรดทางดาวเทียมนะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ จะเห็นว่า ความแรงคุณภาพก็ขึ้น หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนค่าต่างๆ ให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 12729 นะครับ ความถี่ปัจจุบันที่ใช้ในการ OTA ของกล่อง PSI รุ่นนี้อยู่นะครับ Simulate ก็เป็น 30,000 ครับผม Priority เป็น World นะครับ แนว World แล้วก็ PID เป็น 1524 นะครับ OTA นี่ต้องเปิดไว้นะครับ แล้วก็มากดที่เริ่มได้เลยนะครับ ถ้าเราจะทำการ OTA ทันทีเลยก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ อัปเกรดนะครับ แล้วก็ตอบตกลงนะครับผม อันนี้เป็นการ Manual OTA นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องให้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ